สวัสดีนะคะ มากันอีกแล้วกับนิเคอิเช้านี้นะคะสิบบนเจ็ดแปดสามสองเก้านะคะ วันนี้วันที่สามสิบนะคะ สิ้นเดือนแล้วแป๊บเดียววันที่เดือนหก ว้าวเร็วมากเลยสิบบนแม่นๆเจาะให้เด่นๆข้างบนนะคะ นะเด่นข้างบนเด่นมากมายนะคะเจ็ดสามแปดสามเจ็ดเก้าแปดเก้า ฟันสามรองแปดนะคะ ก็เด่นสามตัวนะคะสามแปดเก้านะ นะจับตัวไหนก็ชอบตัวไหนก็จับไปแต่เราฟันสามให้นะคะ รองแปดนะคะรูดสองตัวนะคะใครอยากรูดแบบใครจะรูดคู่ไหนก็เอานะคะสามกับเก้าหรือสามกับแปดหรือว่าแปดกับเก้าเก้ากับสาม นะมันอาจจะไม่มาด้วยกันมันอาจจะแยกขากันมาลงล่างลงบนนะคะ นะสิบบนแม่นๆของเรานะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเช้าบ่ายค่ะ เช้าบ่ายไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ นะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะบ๊ายบาย